วันนี้เราก็มาเที่ยวอุทยานอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ลงจากรถมาฝนตก ก็มี คนมาขาย
อุทยาน จาง เจี๋ย เจี้ย
อุทยาน จาง เจี๋ย เจี้ยเหรอครับ ใช่เหรออ๋อประมาณนั้นแล้วกัน ก็ มีคนมาขายร่มกับเสื้อกันฝนนะครับ ก็ มาขายตั้งแต่ที่รถแล้วก็มาตื้อๆก็ตอนแรกก็ไม่ได้กะซื้อ เพราะว่าคนอื่นก็น่าจะซื้อแล้วก็เลยเดินเดินมาถึงตรงที่หลบฝน พอเดินมาถึงที่หลบฝนก็ มี คนตามตื้อมาขายอีกนะครับ ก็เลยไหนๆก็ไหนๆก็เลยตัดสินใจซื้อครับควักเงินออกมา จะจ่ายให้คนที่เดินตามตั้งแต่ที่รถนะครับ ปรากฏว่ามีคนขายเจ้าถิ่นเนี่ยก็ เดินมา บังขวางไว้ไม่ให้ซื้อนะครับ ไม่ให้คน ที่เดินตามตั้งแต่รถ ขายให้นะครับแล้วก็บอกว่าลดให้เหลือจาก 20 เหลือ 15 ก็เลย ซื้อคนของเจ้าถิ่นแทน ก็เดี๋ยวดูวันนี้ว่า อุทยานมันจะคุ้มค่ากับที่เราต้อง ทรมานตากฝนกันไหม ก็ เข้ามาข้างในก็เริ่มฝนซาซาลงนะครับ ก็เริ่มโอเคขึ้น วิวสวยไหมอะครับ ก็ สวยมากครับ เหมือนกับที่เขา วาดภาพขายกันนะครับ วิวของเมืองจีนมีภูเขาอะไรแปลกๆเยอะ แล้วก็ มีพวกต้นไม้แปลกๆ ก็ที่นี่แนะนำให้มานะครับ สวยมากๆ ลิงหาเหากินกัน ที่นี่ก็เหมือนอุทยานหลาย ๆ ที่นะครับ ลิงเยอะมาก ๆ นะครับ แล้วก็ เหมือนกันนะครับ ลิงขี้ขโมย ก็ ใครถือถุงพลาสติกหรือถืออะไรก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับ เมื่อกี้เสียถุงมือไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ในระหว่างวิ่งตามลิงเมื่อกี้เราก็ พลัดหลงกับกรุ๊ปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพยายามไลน์ให้ใครมารับอยู่ ก็ยัง ไม่มีใครตอบไลน์เลย นี่ก็ผู้ร่วมชะตากรรมนะครับ หลงกันอยู่2คนรอคนอื่นมารับครับอ๋อ
ครับ
พูดอะไรกับกล้องหน่อย
ก็หลงเพราะว่ามัวแต่ไปหาถุงมือนะครับ หลงกันเลยสองคน
ก็หลังจากผ่านไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้รับการติดต่อจาก พิงค์นะครับ บอกว่า ถามว่าอยู่ไหน เราก็บอกอยู่ตรงสถานีที่เป็น ท่าไม้อย่างนี้นะครับ ก็เลยได้คุยกับไกด์ ไกด์ก็บอกว่าให้นั่งรถฝั่งนี้มา แล้วก็ไปลงที่สถานีสุดท้ายนะครับ แต่ก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมเขาถึงไม่รู้ว่า ลูกทัวร์หายไป2คน ตอนนี้เราก็ มาเจอกับไกด์แล้วนะครับ ก็กำลัง เดินตามกรุ๊ปของเรา ซึ่งล่วงหน้าไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง ทีนี้ไกด์ก็เลย พาขึ้นมาทางลัด ซึ่ง มันชันมาก แต่ก็ ดีครับจะได้ไปกินข้าวพร้อมกัน ตอนนี้อากาศหนาวมากแล้วก็ฝนตก เหมือนจะป่วยแล้ว ตอนนี้เราก็เพิ่งกินข้าววันเสร็จกันนะครับ แพนทำ iPhone 5 ตกในชักโครกนะครับ หยิบขึ้นมาไม่ได้ว่าส้วมที่นี่มันเป็นส้วมหลุม
สัมภาษณ์ด้วยเหรอ
ร่วงลงไปเราก็ร่วงเลย หยิบขึ้นมาไม่ได้แล้ว
จะร้องไห้แล้ว
ข้างบนนี้ก็มีทางเลือก2ทางนะครับ ระหว่างเดินไปดูวิวอวตารประมาณ 2 กิโลนะครับ ก็ ประมาณ 1,200 ขั้นบันไดนะครับ
ไอ้รักตัวหมูสามชั้น
กับเดินไปอีกทางหนึ่งเดินประมาณ 600 ขั้น ก็จะถึงที่เดียวกันครับ แต่ ไหนๆเราก็มาแล้วเราก็เลือกทางที่มา ทางที่เห็นวิวนะครับ ก็มีผู้กล้ามา 8 คน 9 คน
10 10 10 10
เอา ขอเก็บภาพคนมาหน่อยครับ
จ้าเอ๋
สู้สู้สู้ไอติมไอติม
หมุนมาหมุน
ดูว่าจะมีคนเป็นลมสักกี่คน
อ้าว
เอาวัดมาด้วย
อ้าวมาที่โอ้โห วัดเดินสบายอยู่แล้ว
ตรงนู้นอีก 2-3 คน ก็ ความเป็นจริงก็มันจะถ่ายรูปตรงมุมนี้มันจะได้รูปประมาณวิวประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันสวยมากนะครับ แต่สถานการณ์จริงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ หมอกลงหมดไม่เห็นอะไรเลยขาวโพลนไปหมด ก็แนะนำว่า ถ้าเจอวันที่มีหมอกเยอะๆนะครับ ก็อย่าเดินมาทางนี้เลยนะครับ มันมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ให้ไปทาง 600 เมตรตรงนั้นได้ดีแล้วนะครับ มีค่าเท่ากัน
โอ้ยไปทางไหนก็เหมือนกันแหละ
เดินกัน 60 นาทีเฮ้ยเดินกันประมาณ 40 นาทีครับทางฝั่งนี้ ฝั่งนู้นน่าจะประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานหนึ่งในใต้ล่านะครับ เป็นการเกิดจากภูเขาสองลูกมาชนกันเกิดเป็นสะพานนะครับ ดูจากตรงนี้มันจะ น่ากลัวนะครับ ข้างล่างมันเป็นเหวนะครับ ลองดูตามนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นได้ขนาดไหน แต่ ยืนอยู่ใน สถานที่จริงแล้วเสียวอะไรมันร่วงมันมากเลย ขึ้นมาสักพักหนึ่งครับ ผ่านตรงศาลาเกาหลีมาก็เป็น ร้าน ขายเต่านะครับ ให้ปล่อยเต่าเพื่อเป็นสิริมงคลตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาปล่อยหรือเปล่า ระหว่างทางก็มีน้ำตก ธรรมชาตินะครับ ไหลลงไป ข้างล่าง แถวนี้เป็นเหวหมดเลยนะครับ ก็เดินๆแล้วก็ น่ากลัวดี ตอนนี้ก็อยู่บริเวณภูเขาที่เรียกภูเขาฮาเลลูยานะครับ ก็จะเห็นว่า มันมองไม่เห็นเลย เนื่องจากมีแต่หมอกปกติตรงนี้มันจะเป็นภูเขาลอยได้ที่เขามาถ่ายหนังกันหลายๆเรื่องนะครับ แต่จะเห็นว่ามัน ไม่เห็นอะไรเลยอะไรไม่เห็นอะไรเลย เดินทะลุป่ามาก็จะเป็นถนนนะครับ เดินสบายขึ้นเยอะเป็นถนนทางลง บรรยากาศรอบๆข้างสวยงามมากเป็นต้นไม้แปลกๆกับหมอกลงเยอะๆหน่อย ก็ ออกมาตรงถนนแล้วนะครับ เดินทะลุป่าออกมา ทุกคน11 ชีวิตที่เข้าไปลุยตรงทางไกลๆก็กลับมาโดยสวัสดิภาพนะครับ คนข้างๆนี่ไม่เกี่ยวนะคนข้างๆเดินทางลัดมานะครับ
哎呦，莫不要念我耶！
โอเคก็สนุกดีนะครับที่นี่อากาศมันดีมากนะถึงมันจะเย็นๆไปหน่อย มองไม่ค่อยเห็นอะไร แต่ก็ นับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็น่าจะต้องมา เพราะว่ามันเป็นเหมือนที่เราเคยดูในหนังนะครับภูเขามันก็สวยนะครับ ต้นไม้สวยมีหมอกลงนิดๆกำลังโรแมนติกนะครับ ก็ถ้ามาเองก็น่าจะ ได้เก็บ ประสบการณ์อะไรมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะลองมาเองดู วันนี้แค่นี้ครับ ตอนนี้กำลังจะไป ลงลิฟต์แก้ว เลียดหน้าผาในตำนานนะครับ ก็ผ่านสะพานอะไรไม่รู้แต่วิวข้างล่างสวยมาก
ลงมาเรื่อยๆนะครับ
อยู่บน ลิฟต์แก้วไต่หน้าผานะครับ
เจียวไว้
หูอื้อ
อวตาร
แม่ไม่พูดว่าเสียวมั้งเหรอ
ตรงด้านบนนั้นก็เป็นลิฟต์ที่เราลงมาเมื่อกี้นะครับ เป็น ลิฟต์ไต่หน้าผาลงมานะครับ วิวด้านหลังก็จะ มีภูเขา สูงๆสวยมากนะครับ เดี๋ยว เรามาคุยกับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สปอนเซอร์ในงานนี้นะครับว่า รู้สึกยังไง ที่มาเที่ยวในทริปนี้มั้งครับ
อดทนต้องมีความอดทนอดกลั้นมาก เพราะหนาวมากมากฝนก็ตก มาทรมานตัวเอง ถ้าวัยรุ่นโอเคสนุกสนานตื่นเต้นดี แต่ถ้าแก่อย่างเราก็ต้องรู้จัก ว่าจะมาหน้าอื่นดีไหมเป็นข้อคิดนะครับ
ครับ